ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกถึงพระเดชพระหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ถ้าใครใจยังไม่ละเอียดก็นึก ว่ามีท่านอยู่ อาราธนาให้ท่านอยู่กับกลางกายของเรา แม้จะนึกให้เห็นไม่ชัดก็ตาม ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาๆสบายๆว่าท่านอยู่ในกลางกายของเรา หรือ เราอยู่ในกลางกายของท่าน ให้ได้ อย่างเบาๆสบายๆจนกระทั่งถูกส่วนก็จะเห็นท่าน ในกลางกายของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงท่าน ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอทีเดียวนะจ๊ะ นึกถึง ว่าท่านเป็นบุคคล พิเศษ บุคคลผู้เลิศ ที่หาใครมาเสมอเหมือนในยุคนี้เนี่ยได้ยาก โดยนึกถึงทบทวนประวัติชีวิต ของท่านในชาตินี้เนี่ยที่ เราเคยศึกษาเรียนรู้มา แล้วก็พอที่จะเข้าใจท่านได้ ใจเราจะได้เกิดความปิติเลื่อมใส ในข้อวัดปฏิบัติและก็มโนปณิธานของท่าน ใจที่เลื่อมใสนี่แหละ จะทำให้หยุดนิ่งและก็เข้าถึงท่านได้ เวลาเราอยู่ที่บ้านนะก็ทำอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าใจเรานิ่งแล้วเราก็ ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น ให้นิ่งอย่างเดียว อยู่ภายใน แต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ย ก็ต้องให้ใจผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่าน จะทำให้ความฟุ้งของใจเราหายไป จะนึกถึงท่านได้ง่าย ตั้งแต่ท่าน มีความนึกคิดที่แตกต่างจาก คนวัยเดียวกัน อายุ19ก็ คิดจะออกบวช เพราะไปพิจารณาเห็น ความไม่มีสาระแก่นสารของชีวิต ของบรรพบุรุษที่ผ่านมา ที่ เคยครอบครองทรัพย์แสวงหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบาก ครอบครองแล้วก็ชื่นชมทรัพย์ที่ได้มา เพียงช่วงสั้นๆแล้วก็จากโลกนี้ไป โดยไม่ได้เอาทรัพย์ที่แสวงหามาได้นั้น ติดตัวไปได้เลย ก็ทิ้งเอาไว้ จนกระทั่ง ตกทอดมาถึงท่าน แล้วท่านก็คิดต่อไปว่าท่านไม่อยากจะมีชีวิต เช่นเดียวกับบรรพบุรุษที่ผ่านมา อย่างนั้นเพียงแค่นั้น แต่อยากจะมีชีวิตที่ประเสริฐและสูงส่งกว่านั้น เพราะว่าชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่ง ควรจะทำให้มันเกิดประโยชน์ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้มันได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แล้วท่านก็พิจารณาเห็นว่าการออกบวชเท่านั้น ที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างนี้ได้ คือคิดถึงพุทธประวัติ เมื่อท่าน เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของบรรพบุรุษแล้ว ก็มาคิดถึงบุคคลที่ท่านควรจะเดินตาม ก็ทบทวนพุทธประวัติ ว่าขนาด เป็นถึงองค์รัชทายาท ของกรุงกบิลพัส พรังพร้อมสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มนุษย์จะพึงปรารถนานะ แต่ก็เห็นทุกโทษภัยของกามสุขนั้นด้วย ยังสละทิ้งสิ่งเหล่านั้น โดยไม่อาลัยอาวรณ์ แล้วก็แสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่า โดยการออกบวช แล้วในที่สุดก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุ จุดหมายของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ เรียน วิชาชีวิตจนจบหลักสูตรแล้ว เรียนจบในชีวิต ท่านก็อยากจะเป็นอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ ตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะออกบวชเมื่ออายุ19 ปี นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวนเมื่อใจมันยังไม่นิ่ง ยังฟุ้งอยู่ แล้วก็นึกถึงภาพท่านได้ไม่เต็มที่ แล้วเมื่อออกบวชแล้ว ตอนอายุ 22 ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม ตั้งแต่บวชวันหนึ่งลงขึ้นอีกวันหนึ่งก็บำเพ็ญสมณธรรมเรื่อยมาจนตลอดชีวิต 11 พรรษาผ่านไปด้วยการแสวงหา หนทางการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากครูบาอาจารย์ต่างๆ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ ที่ทำให้ มั่นใจในการปฏิบัติธรรม ในสุดกลางพรรษาที่12ก็แสวงหาหนทางในตัวเอง นี่เราก็นึกถึงเรื่องราวท่านมาตามลำดับ กระทั่งสละชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยาก โดยยังไม่รู้วิถีทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ ของมโนปณิธานที่ตั้งใจ แต่ก็ยังตัดสินใจสละชีวิต ทำความเพียรที่ โบสถ์วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรีดังที่เราได้ทราบ ประวัติอย่างนั้น นี่เราก็ทบทวนเลยมา แล้วในที่สุด เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งชีวิตอวัยวะทรัพย์ คนสัตว์สิ่งของแล้วเนี่ย ใจก็หยุดนิ่ง ถูกส่วน ในสุดก็ได้บรรลุธรรมกาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะสิ่งที่ท่านบรรลุไปตรงกับคำสอนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ที่ท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้วนะ แล้วก็มาพบคำตอบด้วย การปฏิบัติและประสบการณ์ภายใน เมื่อบรรลุแล้วท่านก็ไม่ได้หวงแหนทรัพย์ ที่ท่านได้บรรลุคืออริยทรัพย์ภายใน ไม่หวงแหนวิชา แถมยังตรวจตาดูว่า จะมีใครบรรลุธรรมตามนั้นได้บ้าง ในพรรษาเดียวกันนั้น พอพรรษาก็ไปตามที่ได้เห็น และก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างนั้นแหละ ที่วัดบางปลา แล้วชีวิตก็ดำเนินกันเรื่อยๆมา ทั้งศึกษาฝึกฝนแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นไปด้วย เป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครู ไหว้แสงสว่างไปด้วย กระทั่งมาเป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ ค้นคว้าโดยการหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ในที่สุดก็รู้เรื่องราว เกี่ยวข้องกับพญามาร มาเป็นต้นเหตุ แห่งเหตุการณ์ทั้งหลายที่บังเกิดขึ้น ทั้งตัวเองและผู้อื่นทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย แล้วก็ค้นพบว่ามีวิธีทางเดียวเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยตัวเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความเป็นเฉลย ก็คือต้องปราบมาร ต้องไปถึงตัวจริงนั่นแหละ ถึงต้นเหตุนั้น ที่เป็นผู้ต้นคิดในการประกอบเหตุ ต่างๆและก็มีผลบังเกิดขึ้น มาสู่ภพภูมิที่หยาบ ทั้งในโลกนี้และก็โลกอื่นทั้งหมด และในสุดก็ได้ศึกษาเรียนรู้ค้นคว้า สู้รบปรบมือกับพญามาร จนตลอดชีวิตของนั่น ทั้งสู้กับพญามารซึ่งเป็นงานหลัก รองลงมาก็คือเทศนาสั่งสอนให้คนบรรลุธรรมตาม ถัดลงมาอีกก็ ช่วยทุกมนุษย์ แล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย จนหมดอายุขัย แต่เรานึกถึงเรื่องราวท่านไปอย่างนี้ กระทั่งความรู้นั้นตกทอด มาถึงพวกเรา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เราก็ได้อาศัยความรู้ของท่าน ทำตามท่าน ความสุขความสงบ ความบริสุทธิ์ ความสมหวังในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้น ทำให้เข้าใจเรื่อง บุญบาป กฎแห่งการกระทำการสร้างบารมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรา ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับท่าน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ มี เฉพาะธาตุธรรมพิเศษเท่านั้น จึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ นอกนั้นก็จะไปสิ้นสุดที่ นิพพานถอดกาย ก่อนหน้านั้นก็นิพพานไม่ถอดกาย แต่เป้าหมายสุดท้ายนี่ก็จะมีเฉพาะ ธาตุธรรมพิเศษ จึงจะได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ การที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้ จนกระทั่ง ถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิต และตั้งมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้คือพระคุณของพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิทยาธรรมกาย ซึ่ง เราก็จะต้อง ตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศเกียรติคุณของท่าน นอกเหนือจากธรรมปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติธรรม รวมทั้งทำความดี ส่วนหนึ่งก็คือการหล่อรูปเหมือนท่านอยู่ทองคำนี่แหละ ถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้ม ปิติใจ ว่าเรามีส่วนแห่งความสำคัญในการประกาศคุณของท่าน เทิดพระคุณท่าน ปัจจัยปิติมีสุข การระลึกนึกถึงภาพท่านในกลางกายมันก็ง่าย และการระลึกนึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตุพระองค์ พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อเราไปหยุดณจุดเดียวกันกับที่ท่านหยุดและผู้รู้ทั้งหลายท่านหยุด มันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถือเป็นความ สำเร็จในชีวิต อันสูงส่งยิ่งกว่า การที่เราได้รับลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น มากมายนักทีเดียว เมื่อเราไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับท่าน เราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้น จะซาบซึ้งถึงพระคุณท่านมากเข้า เมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่ง แล้วเข้าใจคำว่าหยุดนั้นเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับ คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ใจนั้นเป็นธาตุสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ มีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้น แต่ใจก็ไม่มีใครมาอธิบายฟังว่ามีลักษณะอย่างไร และอยู่ตรงไหนจึงจะสำเร็จ ก็จะมีพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ยอธิบาย ปัจจัยประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่าง รวมหยุด เป็นจุดที่เรียกว่าใจจะมีลักษณะเป็นดวง เราต้องอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จคือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ และใจจะสำเร็จได้ก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อย่างนี้แล้วใจก็จะไปเชื่อมโยงกันได้ ความเข้าใจ ในความสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชคุณหลวงปู่ มันก็ จะขยายเพิ่มขึ้น ไอ้ตรงนี้มันจะสร้างฉันทะ ความรัก ความสมัครใจที่เราจะปฏิบัติธรรม ที่จะฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้น ด้วยตัวของเราเอง เราจะเอาชนะความรู้สึกว่าต้องฝืนต้องพยายาม ทำสมาธิ นำใจกลับมาหยุดนิ่ง เราได้ข้ามภูเขาแห่ง อุปสรรคเหล่านี้ไปแล้วเนี่ย เมื่อฉันทะเกิดขึ้น วิริยะมันจะตามมาเพราะเราสมัครใจ มันจะมาเพราะใจรักเนี่ย จะทำความเพียรตลอดทั้งนั่งนอนยืนเดิน จะมีจิตตะ ใจจะจดจ่อ ที่กลางกายในทุกๆกิจวัตรกิจกรรม ตั้งแต่อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำมาหากิน ทำมาค้าขายเรียนหนังสือหนังหากระทั่งเข้านอน ก็จะมา อยู่ที่ตรงนี้ พอจิตตะเกิดขึ้น ความเอาใจใส่ที่ ปรารถนาจะให้ได้ บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในการนำใจกลับมาหยุดนิ่งตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้เรา มีอัธยาศัยเป็นคนช่างสังเกต เพื่อที่จะจับจุดให้ได้ ว่าเราควรจะวางใจอย่างไรเนี่ย จึงจะพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเรา เราจะรู้วิธีวางใจ ว่าต้อง นึกอย่างนี้คิดอย่างนี้แตะใจเบาๆอย่างนี้ จะต้องขยับเนื้อขยับตัวของเราอย่างนี้ แล้วมันยังจะถูกส่วน การวางใจเป็นเนี่ยจะทำให้เห็นภาพภายใน ถ้าเราวางใจเป็นแปลว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างสูงส่งทีเดียว เพราะเมื่อเราวางใจเป็นแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก ในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เราจะ อยู่เหนือสิ่งแวดล้อมนั้น สิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอิทธิพลทำให้ ใจเราหวั่นไหว งอนแง่นคลอนแคลน เพราะเรารู้วิธีวางใจด้วยตัวของเราเอง ตรงนี้เลยจะทำให้เราประสบความสำเร็จ คือใจหยุดนิ่งได้ หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จ และจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ ความซาบซึ้งในพระเดชคุณหลวงปู่ก็มากขึ้นมากขึ้น จนถึงระดับว่าการนำเอาทองเนี่ยมาหล่อหลวงปู่นั่นก็เป็นเรื่อง เล็กน้อย แต่เรามีโคตรเพชรที่ใหญ่ๆเนี่ยความรู้สึกเรายิ่งใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเราก็อยากจะนำมาแกะ อยากจะนำสิ่งที่มีมูลค่าและคุณค่าสูงๆมาบรรจงแกะ สลัก บุคคลที่ มีคุณค่าสูงส่ง ที่ไม่มีประมาณอย่างนี้แหละ เราจะเข้าใจคำนี้มากขึ้น ด้วยตัวของเราเอง เพราะนั้นการจับจุดได้ หรือรู้วิธีวางใจของเราเองเนี่ย เหมือนเป็นอาวุธคู่กายเรา เรารู้เราชำนาญ รู้วิธีการ ว่าของเราเนี่ยมันจะแตกต่างคนอื่นของเราจะต้อง คิดอย่างนี้นึกอย่างนี้วางใจอย่างนี้ จึงจะพอดีแล้วกายก็ขยายใจก็ขยายเข้าถึงความสุขได้ อยู่ได้ทุกคนทุกแห่ง ตั้งแต่ ท้องทะเล ถึงยอดเขาถึงแนวอวกาศ ในโลกนี้และโลกอื่น เมื่อเรารู้จักวิธีวางใจ เป็น ด้วยตัวของเราเอง เรื่องจะเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้อง เกี่ยวโยงกันมาตามลำดับอย่างเนี้ย ดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐ สูงส่ง มากการยกย่องสรรเสริญท่านนั่นแหละ มันไม่ได้เกินความเป็นจริงเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงความเป็นจริงของท่านในซ้ำไป แค่มาถึงคำแค่ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งเป็นจุดเบื้องต้นของการเข้าไปสู่ความเป็นจริงของท่าน ซึ่งอยู่ลึกๆมาก เพราะว่า พระผู้ปราบมารนั้นมันลึกมากๆทีเดียว ถ้าไม่ลึกซึ้งมากๆก็ไปปราบมารสู้กับพญามารก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นปากประตูที่จะไปนำไปสู่ถึงท่านได้คือหยุด เป็นตัวสำเร็จ ถ้าเราจับจุดได้รู้วิธีการที่จะวางใจได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาฝึกฝนอบรมตัวเราเอง ทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลย เนี่ยอย่างสม่ำเสมอ การระลึกนึกถึงภาพท่าน บ่อยๆจะนำไปถึงจุดตรงนี้เอง เพราะว่ามีหลายท่านก็มาเล่าให้ฟัง ว่า ในเทศกาลนี้เนี่ย ก่อนช่วงจะหล่อรูปเหมือนของท่าน หลวงพ่อก็ได้นำให้ ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ทุกวันทั้งวัน แล้วก็นำไปสู่จุดเล็กใสๆที่ ครอบคลุมความรู้ต่างๆเหล่านั้นไว้ ได้กันเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็มีความสุขมาก แม้ว่ายังไปไม่ไกลกว่านั้นแต่ก็มีความพึงพอใจ มีความรู้สึกว่า ไอ้เรื่องการเสียเวลาเนี่ยไม่ได้คิด ว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก บางคนเป็น10 ปี10 กว่าปีเนี่ย ก็จะมาถึงจุดนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าไอ้จุดเล็กใสๆเนี่ย จะให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน อีกทั้งมันอยู่ในตัวของเราเอง อยู่ในกลางกายของเราเอง มันใสมันสว่าง นั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขอยู่ภายใน กระทั่งเห็นดวงใส เห็นดวงในดวงใสๆ เห็นกายในกายใสๆ เห็นองค์พระใสๆ เห็นองค์พระในองค์พระใสๆ ก็ ค่อยๆเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เข้าไปเรื่อยๆ ความรู้สึกซาบซึ้งในพระเดชคุณหลวงปู่ก็เพิ่มขึ้น เป็นทัพทวีคูณกันไปเรื่อยๆ คือมีความรู้สึกว่าโอ้ เราจะยกย่องเทิดทูนหรือประกาศเกียรติคุณ ของผู้ที่บอกถ้อยคำประเสริฐ ว่าในตัวมีพระธรรมกาย ซึ่งเป็นการตรัสรู้ธรรมของเราเอง เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เราสามารถเข้าถึงได้โดยวิธีการหยุดกันนิ่ง นั่นจะเรามีความรู้สึกเทิดพระคุณท่าน และลูกก่อนนึกหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะ ใจจะได้ใสใส นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ